สวัสดีครับผมรัล นวรัชล์นะครับทำหน้าที่เป็นผู้กำกับคิวบู๊ในละครเลือดเจ้าพระยาครับผม แอคชั่นก็ต้องขอบคุณพี่พุทธพี่แก้วพี่โหน่งที่ support ในเรื่องของการดีไซน์แต่ละช็อตอย่างเงี้ย character ของนักแสดงจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการดีไซน์การ create ของเราจะเป็นแบบเน้นสวยเน้นหนักแน่นแล้วก็เน้นเรื่องของความ real มันจะต่างด้วย character สมมติว่าเด่นเป็นเสือใช่ไหมเป็นเสือก็จะเป็นมวยไทยผสมทุกอย่างที่เขาฝึกได้ แต่ของริวก็จะเป็น feeling แบบคล้ายๆพวกไอคิโดพวกตำรวจพวกล็อกพวกหักอย่างเงี้ยเราก็จะเอาท่าแอคชั่นพวกเนี้ยไปผสมกับอุปกรณ์ข้างๆที่เราสามารถดีไซน์ได้มันก็จะออกมาหนักแน่นแล้วก็รุนแรงของพี่ตั๊กเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบใช้แบบเหมือนดาบซามูไร พอดาบซามูไรแล้วมันก็ต้องมีความชำนาญในการถือดาบการควงดาบเพราะพี่ตั๊กเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วเขาก็เก่งมากยอมรับเลยว่าพี่ตั๊กเก่งมาก ส่วน Enjoy จะเป็นดาบคู่ Enjoy ก็จะใช้วิชาการควง การใช้ความเร็วอย่างเงี้ย ส่วนของเสือเทียนก็จะเป็นวิชากระบอง แล้วก็การต่อสู้ทุกรูปแบบที่เราสามารถดีไซน์ได้ครับ พูดถึงความตั้งใจก่อน ความตั้งใจคือทุกคนตั้งใจหมดเลยไม่ว่าจะเป็นริว พี่บูมพี่เด่นพี่ป๊อป น้องพีพีผมชอบความตั้งใจของริว ริวคือตั้งใจมากเดินมาบอกเฮ้ยพี่เสืออันนี้ดีไหมพี่เสือผมเล่นดีไหมพี่เสือคือเขาพยายามที่จะจดจ่อแล้วก็ตั้งใจในการทำงานทุกคนแหละพี่เด่นก็เป็นพี่ป๊อปก็เป็น คือไม่มีใครน้อยกว่าใครอ่ะคือถ้าได้บู๊ถ้าได้ซ้อมคือสู้เต็มที่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ปลื้มปิ่มครับดีใจขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็ทำงานกันหนักมากไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับเองนักแสดงเอง ทีมงานทุกคนทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการทำให้มันออกมาดีหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เสือเทียนก็จะเป็นคนที่แบบ หนักแน่นในอุดมการณ์ในกฎของเขาอ่ะเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจใคร เป็นคน เหมือนจะก้าวร้าวนะแต่ไม่ได้ก้าวร้าวแต่เป็นคนดุดันเป็นคนที่ มีวิชาก็ เอาวิชาทั้งหมดมาใส่ใน character ในตัวละคร พี่กู๊ดเขาก็พยายามที่จะเสริมให้ว่าเฮ้ยรันเล่นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ วันนั้นพ่อยังมาทักเลยป๋าต๊อกยังมาทักเลยว่า ไอ้เทียนไม่เต้นเลยเหรอพี่กู๊ดบอกอ้าวร้านขำทำไมพี่ไม่ขำได้ไงดูป๋าต๊อกเล่น <laughs> มันอดขำไม่ได้จริงครับเพราะว่ามัน เป็นการ improvise ที่เราไม่คาดคิดว่าป๋าเขาจะทำอย่างนั้นตอนทุกคนขำหมดแต่กล้องวิ่งวางกล้องวิ่งออกไปขำข้างนอกแล้วนะฝากเลือดเจ้าพระยาด้วยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยไม่ว่าจะเป็นเสือเทียนสมิงทุกคนที่ร่วมกันสร้างละครเรื่องนี้มาก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ใหญ่ของเลือดเจ้าพระยาไม่ว่าจะอยู่แห่ง